อ้าวโดนแล้วกรุงเทพนะครับ เหมือนเหมือนจะล็อกดาวน์นะอ้าว หกจังหวัดกรุงเทพชลบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการนะครับ เขา ห้ามกิจห้าม จัดกิจกรรมเกินกว่ายี่สิบคน เอ่อ ห้างร้าน ห้างสรรพสินค้าปิดสามทุ่มนะจ๊ะ ร้านสะดวกซื้อปิดห้าทุ่ม งดเดินทางออกนอกพื้นที่นะครับหกจังหวัดที่บอกไป อ้าวแต่คันนี้เป็นเบนซ์นะเบนซ์ เอส สามห้าศูนย์ นะครับ อ้าวมา update stock ก่อนที่จะล็อกดาวน์นะจ๊ะ เออคันนี้ก็ จาก เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเหลือ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทลดไปหมื่นหนึ่งนะครับ ปีศูนย์เจ็ดประตูดูดออโต้ ช่วงล่างถุงลม นะจ๊ะใช้งานได้ปกติ นะครับสวย เอส สามห้าศูนย์ ตัวและเอาด้วยนะตัวรองด้วยนะจ๊ะซันรูฟ แม็กสิบแปดนะยางใหม่ มาดูกันได้นะรีบมาซื้อ <laughs> เดี๋ยวล็อกดาวน์แล้วแต่คนกรุงเทพก็มันจะมาซื้อได้นะแต่แต่จังหวัดนี่ก็ต้องลำบากหน่อยละ น่าจะเข้ากรุงเทพไม่ได้นะ <laughs> เข้าใจป่ะไม่รู้ นะอ้าวเบนซ์เบนซ์ เบนซ์เบนซ์ สวย นะพรุ่งนี้ก็รีบมาซื้อกัน <laughs> รีบอัปเดตก่อนเดี๋ยวล็อกดาวน์ นะครับ นะครับแต่จองได้จองเสร็จแล้วก็หลัง หลังล็อกดาวน์ก็มาวิ่งมาเอา อันติสยังอยู่ เอ็กซ์ สาม ไปแล้ว วอลโว่ก็น่าจะไปแล้วนะ <laughs> ไม่น่าอยู่แล้ว นะครับ จุกอยู่จุกอยู่สามสาม สามแสนสามไอ้นี่ยังอยู่เก้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับยังอยู่ รถรถกระหน่ำรถกระหน่ำมาดูเลยมาดูเลย นะจ๊ะ สี่ สองร้อยสี่แปดแปดสี่แปดก็ขายแล้วปะ ตีเมานะพวกเนี้ย <laughs> อันนี้อันนี้หนึ่งเก้าแสนเก้าเก้านะ ถูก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  ถูกสุดๆแล้วเนี่ย นะจ๊ะ รีบมาเอากันนะพรุ่งนี้ต่างจังหวัดอ่ะ อ้าว update stock อันนี้กลับมาแล้วนะครับกลับมาจอดที่ เต็นท์ละ เบนซ์เบนซ์เบนซ์ เอส สามร้อย นะครับคันนี้สามเก้าเก้า เพื่อนเฮียเอาไปใช้ ประมาณเท่าไหร่นะหกเดือนป่ะ นะครับ เพื่อนที่เอาไปใช้แล้วก็ไป service แสนกว่าบาท นิ่งเลย นะครับ พอดีมีตัวใหม่เข้ามาไงเพื่อนเฮียก็เลยเอา คันนี้มาเปลี่ยน นะครับ เอาไปใช้ได้ประมาณหกเดือนนะครับ ไป service มาแสนกว่าบาทนะครับ เครื่องนิ้งเลยตัวเนี้ย เพื่อนเฮียเขาเอาตัวใหม่ไปละ นะครับ ตัวนี้ก็เลยกลับมาขายเหมือนเดิม นะ สวย คันนี้ปีศูนย์สี่นะครับ ขายอยู่ สามเก้าเก้าเอง นะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะ คันนี้ก็เบนซ์อีกคันหนึ่ง อันนี้ก็เพื่อนเฮียก็มาฝากไว้ ฝากขายไว้หนึ่งเก้าเก้า อี สองสองศูนย์นะครับ สวย สวยเลยเดิมๆหนึ่งเก้าเก้ารุ่นนี้ราคากำลังขึ้นนะ ราคากำลังขึ้นมาแตะสองแสนละ อันนี้ก็ สองแสนกว่าบาทสองแสนสี่นะครับ ปีหนึ่งสาม ออโต้นะครับ วีออส วีออส อันนี้ก็มิวเซเว่น มิวเซเว่นนะสามเก้าเก้า ออโต้สามพันนะครับ ปีประมาณศูนย์เจ็ด มาแล้วเบนซ์วีโต้สวยแล้ว อันนี้ก็ อันติด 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 บ้านนู้นรถสวยเยอะนะเห็นไหม บี เอ็ม เชฟ โอ้เบนซ์คูเป้มีโอ้ยเบนซ์ เอส แอล เค อ้าว เฮ้ย นี่ใครเนี่ย เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี ผมเองนะ เหลือสองแสนสองแล้วเนี่ย มาซื้อกันหน่อย เบนซ์วีโต้นะครับ ปีศูนย์แปด ดีเซลด้วยนะ สวยละ สวยหมดแล้วนะครับ ทำสวยแล้ว พร้อมใช้ ภายในสวย แอร์เย็น พร้อมใช้เลย คันนี้ สองอะไรสองเก้าเก้า โฟกโฟก เบนซินนะ โฟกเบนซิน วีดโตโยต้าวีดมาแล้วนะครับ ที่เริ่ม <laughs> รถขายออกไปก็เลยเอาวีดกลับมาคืน หลังที่จอดอยู่บ้านเฮียตั้งนาน อันนี้อยู่สองแสนสองแสนสาม นะจ๊ะ เป็นตัวซันรูฟด้วย แกนเวีย เท่ากันเลยเนี่ยสองแสนสามปีเก้าเก้า นะครับ เครื่องสามพันป่ะ ฟอร์จูเนอร์ เบนซินนะ สี่แสนแปด นะครับ สี่แสนแปด ปีศูนย์ ศูนย์เก้าป่ะ ยาริสยาริสยาริสแดง ยาริสแดง มาสด้าขายดิบขายดีมาแล้วสอง คันนี้ขายอยู่แสนหนึ่งหมื่นมาดูกันได้นะ คราวคราว หนึ่ง เจ Auto นะครับ เปอร์โยเอ็กซ์เพิร์ต นะจ๊ะเปอร์โยเอ็กซ์เพิร์ต ประตูสไลด์สองด้านนะ รถใหม่สองล้านคันนี้ขายเฮียขายอยู่หกแสน นะครับมาดูกันได้ สวยเลยด้วยรถสวยเลย นะครับไม่มีริ้วรอย ดีแม็ก ดีแม็กแคปกระบะ แคป นะครับสามพัน ออโต้ หายาก นะครับบรรทุกได้เยอะดีนะครับ หายากด้วย สามแสนสาม มาดูกันได้ ไปดูฝั่งนู้นต่อ ยาริส ยาริส นะครับ ยาริส แคมรี่คันนี้คันนี้คันนี้สามแสนหนึ่ง นะจ๊ะ อันติส อันติสคันนี้ขายอยู่ สอง สองหกป่ะสองหกหกของของเจ็ดนี่แหละ ออโต้นะ รถสวยเดิมๆ ทีด้า ทีด้านะจ๊ะ ทีด้า แสนสองแสนสอง นะครับ อันนี้ก็ สามแสนแปดพัน เซลฟี่หนึ่งจุดแปดนะสามแสนแปดพัน นะครับ ออโต้ตัวท็อป ฟีด ฟีดนะนะฟีดสี่แสนสี่เท่านั้น สี่แสนสี่เท่านั้นนะครับ มาด้าสอง สองแสนกว่าบาทมาดูกันได้ มาด้าสอง สวยเลยเห็นไหม เอา เอาพาดเอาพาดคันนี้สี่แสนเจ็ดนะ วันโวก็ยังอยู่วันโว Ford EcoSport นะครับ ขายอยู่เท่าไหร่วะ สาม สามสามสามห้าเก้าเหรอ เดี๋ยวผมดูก่อน สามสามเก้าขายถูกอะ ขายถูกมากเลย วอลโว่สี่ห้าเก้า สวยๆ เบนซ์คูเป้ นะครับหนึ่งหนึ่งเก้า นะมาดูกันได้มาดูกันได้ แล้วก็ วีโก้วีโก้สามแสนหกเท่านั้นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ เกียร์ธรรมดานะ สามเครื่องสามพันดีเซล นะมาดูกันได้ อ่าต่อต่อนะ ไททัน พลัส ออโต้นะครับ กล้องสามหกศูนย์นะจ๊ะขายหกแสน หกหมื่นบาท ออโต้นะครับคันนี้ ปีสิบเก้าสวยกิฟ เดิมๆพร้อมใช้ นาวาร่า ออโต้คาลิเบอร์ สามหกศูนย์ออโต้นะมีคันเดียวแล้วห้าแสนห้าหมื่นบาท นะครับปีหนึ่งเก้าเหมือนกัน กล้องสามหกศูนย์นะคันนี้ นะจ๊ะ V-Cross V-Cross นะครับก่อนเปลี่ยนโฉม แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับมีตัวเปลี่ยนโฉมด้วยสีส้มออโต้นะ V-Cross ตัวท็อปสุดนะครับ ไททันพลัส ไททันพลัส ไททันพลัสนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทสีดำออโต้ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยกิฟไม่น้อย Highlander ครับสองออโต้ นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ สีขาวออโต้นะจ๊ะ หกแสนหกหมื่น บาท วีคอร์สอีกคันหนึ่ง ปีหนึ่งหกนะครับ วีคอร์สออโต้ หกเก้าเก้าคันนี้หกเก้าเก้า วีคอร์สเรามีเยอะ มาดูกันได้วีคอร์สเราเก็บมาหมด <laughs> คอร์สขาวนะคอร์สขาวคอร์สดำ คอร์สสีอื่นไม่เอา แอดลีดแอดลีด แอดลีดแอดลีดนะครับ แอดลีดแอดลีด แอตลีดแอตลีด ห้าเก้าเก้านะครับ ปีหนึ่งแปด ออโต้นะคันนี้ มีแต่รถออโต้สวย นะครับ รถสวย เอช อาร์ วี รถเข้าใหม่ ปีหนึ่งหกนะจ๊ะ เฮียขายแค่ห้าแสนสองโคตรถูกอะ่ะ ตัวรองท็อปนะจ๊ะ ตัวเนี้ย ตัวรองท็อปรองท็อป สวยเลยเห็นไหม รถเข้าใหม่นะจ๊ะ เอช อาร์ วี มีสี ขาวอีกคันหนึ่ง นะครับ สีขาวอีกคันหนึ่ง สีขาวอยู่หกแสนกว่าบาท คันนี้ห้าแสนสอง เบนซ์ เอส แอล เค ตัวสุดท้าย นะครับ ตัวมันเชนสุดท้ายเลยก่อนเปลี่ยนโฉม นะครับ แม็ก สิบเก้าไหมเนี่ย แม็กสวย โอ แซด สีขาว เอ เอ็ม จี ท็อปสุด นะจ๊ะ สวยกิฟ ล้านเก้าหมื่น นะครับ ซูบารุสี เทาขายไปแล้วนะครับ เหลือสีดำเข้าใหม่ นะครับ ห้าแปดแปด นะครับ เหลือดำกับเทาดำนะ อยากได้คันไหนบอก นะห้าแปดแปดสวยกิฟ เดิมๆ Fortuner มีอยู่ครึ่งโหล <laughs> มาดูกันได้ Fortuner ขับสี่นะคันนี้ขับสี่นะ ขับสี่สีเทาดำ นะจ๊ะ ขายแค่เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ถูกๆ จัดไป นาวาร่าขับสี่ออโต้ ล้อสวย แม็กสวยนะจ๊ะ ชุดแต่งโอเวอร์แรนโอเวอร์แรน นี่ล้อเป็นไงล้อเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะ เพิ่งเปลี่ยนมาให้เลย ขับสี่มีนี่ด้วย มีลาก ลากเรือลากเรือ <laughs> ลากเรือ diff lock นาวาร่านี่ห้าเก้าเก้านะนาวาร่าห้าเก้าเก้าขับสี่ มิซูไททันขับสี่ตัวใหม่ คันเดียวในเว็บนะจ๊ะ กล้องสามหกศูนย์ตัวท็อปสุด อันนี้แปดเก้าเก้า นะครับ คันเดียวในเว็บเลย ไปหาที่ไหนไม่มี มีที่นี่ที่เดียว มีสีส้มอีกคันหนึ่ง นะครับ สีสีส้มอีกคันหนึ่ง ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ รถเข้าใหม่ ขัดสีเคลือบสีเรียบร้อย มาให้เชยชมกัน มาซื้อกันได้สองล้านสองหมื่นบาทสองล้านสองแสนบาท ตัวท็อปสุดนะครับ รถเบนซ์ไทยแลนด์นะครับ มีซันรูฟ ครบครัน นะครับ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ดี ดีเครื่องดีเซล รถสวยพร้อมใช้ นะจ๊ะ มาสวยเลย นะครับ สองล้านสองแสนบาท มาดูกันได้ อ้าว เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ซี สามร้อย BlueTEC เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ล้านสามแสนห้าหมื่นบาท นะครับ ปีประมาณหนึ่งเจ็ด นะครับ คันนี้ก็หนึ่งเจ็ดนะ คันนี้หนึ่งเจ็ดเหมือนกัน คันนี้ก็หนึ่งเจ็ด นะครับ สวยเดิมๆพร้อมใช้ BlueTEC Hybrid ดีเซล นะจ๊ะ สวยกริบ เป็น เอ เอ็ม จี นะ เป็น เอ เอ็ม จี เบาะแดงท็อปสุดนะ ซันรูฟด้วย ซันรูฟด้วยนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท ไม่ค่อยมีอ่ะ ในเว็บมีคันเดียวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นธรรมดา C หนึ่งแปดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ BlueTEC อีกคันนึง ปรับราคาลงมาแสนหนึ่งเหลือหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งเก้าหมื่นบาท เป็น เอ เอ็ม จี นะจ๊ะ มีอีกตัวเป็นไม่ เอ เอ็ม จี อยู่ เก้าแสนเก้า หมื่นบาทนะครับ เนี่ยซันรูฟนะครับ อีกตัวไม่ซันรูฟ นะจ๊ะ อันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสน เก้าหมื่นบาทนะครับ สุกถูก หน้าใหม่แล้ว เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี หายาก อันนี้ก็เบนซ์เฮียนะครับ Black Edition คันสุดท้ายแล้ว อี แอล ท็อปสุด ออโต้ นะครับ Black Edition ขับสองนะจ๊ะ กล้อง สามหกศูนย์ เบาะหนัง นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว คันสุดท้ายแล้ว Black Edition หายากมาก ไม่ได้เอามาแล้ว เอามาก็แพงช่วงนี้ <laughs> ราคาสูงสูงช่วงนี้นะ ราคารถขึ้น บี ที ห้าสิบ Auto Pro Auto นะครับ ปีหนึ่งเจ็ด นะครับ ขายถูก สี่เก้าเก้า รถใหม่ สี่เก้าแสนเกือบล้านอะมา เก้าแสนห้า ครับ อันนี้ขาย สี่เก้าเก้า เท่านั้น ตัวท็อปสุด จี พี เอส Airbag เอ บี เอส ครบเลย นะจ๊ะ ท็อปสุดนะ ไม่ค่อยมีใครมีหรอก มีคันเดียวเนี่ย นะครับ โปรตอน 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 นะครับ ล้าน เอ้ย แสนแปด ออโต้นะ